แต่โพสต์ใน fanpage ไปแล้วแหละ ก็กลับมารับเก็บแต้มนะคือไม่ได้รับมานานมากนะครับมีแต่คนทักมาเก็บไหมเก็บไหมแต่ผมไม่ได้รับมานานมากแล้ว แต้มนะ บ้านเล็ก ล็อกเครื่อง
ผมเดาว่าด็อกเตอร์เปิดโปร
แล้วอื้อหือ
ด็อกเตอร์ไหมล่ะนี่ไงเนิร์ด
บ้านฟ้า
เต็มเปิดเลย
ล็อกเครื่องบนหมดเลยไม่ล่างหมดเลย
โทเทมขาว เบเมนอยู่บ้านฟ้า
ผมขึ้นขาไปแล้วจอน
อยู่บ้านใหญ่นะครับเขาอยู่บ้านใหญ่
เอ้ยเจอเทนไฟแล้วพี่อยู่ขวาบน
เขามองหาคนอยู่
อ่า อาจจะเห็นผมนี่แหละ แต่เห็นโทเทมไฟแล้วขวาบนใช่
อันนี้บ้านเล็กซ้ายล่างใช่ปะครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ผมมาขวาบน
เมื่อกี้เหมือน killer ไปซ้ายบนมั้ง แต่
น่าจะมานะ
ก็ให้มันมา
นั่นไง
ดูแท็บเราอายนะเขินนะ
ปั่นบนบ้านได้นะมิงกี้บนบ้านปั่นได้2คน
ปั่นอยู่ขวาบน
ต้องหาคนนะ
เออ มันหาผมทีม
ผมปั่นซ้ายบนนะ
โอ้โห เดินหาอย่างนี้ ตายตัวแล้วทีหนึ่งทีม
เก็บครับเก็บแล้วก็ไปลงไปเบสเมนต์แล้วค่อยเอาออกประตูนะ
ไม่น่าท้าเลยเพื่อนขอโทษ
ซ้ายบนอยู่
เดี๋ยวผมทีม โอ้ทีมเดินใส่ผมยับเลยพี่ เอลขอแบบแล้ว
เล่นอยู่ไหนอะ
ขอแบบขวาบนมันเดินแบบเดินอะ
อืม4.6ป่ะ
ไม่ไม่ไม่แบบ เดินบีบแบบบีบเลยอะ
อ๋อ
กลับไปซ้าย
ซ้ายบนป่ะ
ใช่อืมกลับไปกลางบนหน่อยนะอาจจะไปซ้าย
มาครับ
ไปให้
เดี๋ยวผมลงล่างดีกว่า
มิงกี้
อืม
มิงกี้ปั่นเครื่องล่างได้นะ
โอ้ทดสอบไม่หวั่น
ผมไม่ได้ผมไม่มีบอลโล่นะตอนเนี้ย
โอ้ย เขาบิงตีเลยอะเขาไม่รอ เขาไม่กลัวตายยากเลย
ผมเดินบีบ
เครื่องซ้ายเมื่อกี้ปั่นได้อะไร
60พี่
เอาติดปั่นตรงนี้แหละ
ซ้ายบน60
เพราะว่าทรงน่าจะกลับมาซ้ำผมนะ
ทำไปซ้ายบนนะ
ผมตัดเครื่อง อ่า
มีเสาขาวพี่เสาขาว
เสาขาว เอ้าทำไมเสาขาวอะผมไม่เห็นโดนเลยอ๋อเสาผมไม่ใช่ขาว <laughs> ก็ถาม
เครื่องผมน่าจะเยอะกว่า
อืม
เขาโซนอยู่นะ
ขวาบน40 50
เขาหาพี่
ใช่เหรอ อ๋อเออเจอพี่
เห็นแล้ว
พี่มิงกี้ไปดึงให้พี่
ลงล่างให้แล้ว
ผม อ๋อ
ดึงหน่อย
พี่มิงกี้ดึง ได้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวละ
อ่า
ผมปั่นซ้ายบนต่อ
ขวาบน70 80อืม
โอ้โหไม่น่างกตายยากเลยเฮียฉัน
ปั่นอะไรครับพี่
เครื่องผมจะเสร็จแล้ว
น่าจะไปที่ฮิวอ่ะ ไป ก่อนนั้นแหละ
ถ้าผมดึงมันเลยไหมพี่หรือว่าไปก่อน
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
เห็นพี่มิงกี้
ไม่เห็นไม่เห็นแค่เดินไปพังเครื่อง ป๊อป
เอ้า
บิงบิงบิงกลับบิงกลับบิงกลับ
แล้วกลับมา
กลับมาแล้วนะเอาติน
บิงกลับบิงกลับ
ตัว
ปั่นต่อครับ
อืม
ไปเลยไปเลย
ผมลากขึ้นบนให้
ป๊อปเสาขาวล็อกเครื่อง
โอ้โหไม่มี เอาพี่เอก
เอากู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 
เดี๋ยวผมปัดซ้ายบนให้
ผมปั่นปั่นได้ปั่น
โอ้ไปไม่ได้ว่ะเฮียมันเนิน
มีแทงหลังไหมพี่
มีอยู่มีอยู่
พี่มาซ้ายบนเหรอผมลง
ใช่ใช่ใช่
ผมลงเดี๋ยวลงให้
กูล้มมาเนี่ย
อย่าเพื่อนจะสด เดินแล้วก็เดิน เรียบร้อย
มีแทงอยู่มีแทงอยู่
โอเค ผมมาซ้ำขวาบนให้ ไม่ใช่ดิเอานี้อยู่ล่าง
ใช่ล่างผมก็งงอยู่ <laughs> ผมก็งง
<laughs>
ผมปั่นซ้ายบนอยู่นี่หว่า
ลืมลืมลืม ลืม
แทงไปแล้วนะรีบปั่นนะ
ใกล้เสร็จแล้วพี่ซ้ายบนใกล้เสร็จแล้ว80 90เปิดแล้วครับ
เดี๋ยวผมช่วย
บิงต้อนกูยับเลย
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย ผมจะไม่ให้บิงมาบิง
สองไว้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 อย่าให้บิงสองไว้อย่าให้บิง
บอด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  พอจำผมหมดแล้วนะ ผมไปปั่นซ้ายบนเอ้ยขวาล่างโอ้มึน
แล้วผมปั่นขวาบนต่อ
ได้ได้ขวาบนเสร็จแล้วนี่ติดเหรอ
มันมีสองเครื่อง
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่ไหวแล้วโว้ย
เราว่าถึงจุดหนึ่งที่เขาจะเดิน
ให้ผมบล็อกปะ
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อก อยู่กับพี่นะยาว
เขาไม่สนใจผมเลยนะเอาพี่เอกอย่างเดียวเลยนะ
ขวาล่าง50เรียบร้อยเอ้ยยัง เฮ้ยทิ้งเลยเหรอ
หากูไม่เจอ
โอเคโซโหเปิดฟังก์ชันนะ
รีบปั่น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 
<laughs> โซโหเปิดฟังก์ชันวิ่งไว <laughs> killer หาไม่เจอ ขวาล่าง 90
ปั่นไปปั่นไปปั่นไปปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีโฮปมีโฮปกูจะฉีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว3 2 1ติดโบะ
ผมปวดรอยเท้า
เปิดขวาล่างอยู่
ประตูล่างหมดเลยป่ะครับ
ใช่ครับขวาล่างเสร็จแล้วขวาล่างเปิดเสร็จแล้ว
เสร็จป่ะขวาล่างอ่ะ
เสร็จเสร็จเสร็จ80 90
มาแล้ว ไม่มีใจยาก
ตามไปแล้ว ขวาเลย
ผมบอกซ้ายล่าง
โอ้ไม่ทันวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ช่วยเอามีแทงมีแทง
จะเอาก่อนช่วยก่อน อืมก่อนทิ้ง แล้วฉีกให้ มีน่าจะหน้าประตูฮิวเลยฮิวเลย
เดี๋ยวรอเขาช่วยก่อนรอเขาช่วยก่อน
ผมไม่มีบอลโล่นะผมดึงไม่ได้ผมไม่มีบอลโล่
เออพี่มีแทงหลังอยู่
ผมไม่ได้บัมเบอร์โลเหมือนกัน
อ้าวพี่แทงมาแล้วนี่
แทงไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ยเออว่ะลืม แล้วใครมีบอลโล่วะเนี่ย
พี่มิงน่าจะมี
ผมไม่ได้ใส่มา
ผมไม่ได้ใส่เหมือนกันเฮ้ยบล็อกได้ปะ
บล็อกสาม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 
เอาสุดปะ
อ่า
ต้องแขวนหน้าประตูแล้ว
พี่มิงต้องดึงเท่านั้น
ช้อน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  พี่ยังดึง
พี่มิงดึงได้ปะ ผมไม่โบอ่ะ
ได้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 
สวยไปเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า พี่ไม่มีเหรอ
ไม่มีโบสักคนนะโอ้
โอ้โห อุ้ย
แย่จัดเลย
ผมถ่วงให้ผมถ่วงให้เลย
ไม่ได้อ่ะไม่มีลุกด้วย
มีลุกแล้วครับ
ไม่ถ่วงให้ถ่วงให้ถ่วงให้ ถ่วงให้ถ่วงให้
มิกกี้อย่าเราไปฉาดีกว่า
ฮิวฮิวกันนะครับคุณเอาเต้นข้างหลังครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ทันแล้วไอ้สัตว์
ออกไป
ออกไปเลย ทันวะน่ะ
ทัน
ลืมไปครับไม่รู้ไปว่าแทงหลังไปแล้ว ได้แต่แตกเดียว แต่จุ๊บหัวพังเลย
เก้าเรื่อง
ตัวเดิม
เหมือนเดิมเลยเหรอ
<laughs> ลินเนี่ย น่าจะ น่าจะ
สายดักสายดัก
<laughs>